ใครที่เลื่อนผ่านไปผ่านมาเนาะสบายดีเด้อทุกคน สบายดีสวัสดีคนไทยที่เข้ามาดูด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ มามื้อนี้นิกสาวลาวมาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะเลิกงานสี่ทุ่มเฮาก็สิมาเฮ็ดเฮ็ดคลิปที่แบบซุปผักเนาะทุกคนซุปผักแบบบ้านลาวเลยของกินแบบลาวอ่ะแบบว่าเราถึงแม้ว่าเรามาทำงานที่ไทยเนาะแต่ว่าเราก็ยังไม่ลืมแบบกับข้าวของตัวเองเพราะว่าอยากกิน <laughs> ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนแต่ว่าเราเคยกินยังไงเราก็จะกินอย่างนั้นแหละเนาะทุกคน แบบอันนี้ก็จะเป็นแบบแม่แม่สอนทำนะที่บ้านแม่สอนทำแต่ว่าพอมาอยู่กรุงเทพเราก็ต้องทำเองแล้วเนาะทุกคนไม่มีใครสอนแล้ว อันนี้ที่ใส่เนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยชูรสกลัวเขาไม่รู้เลยไงว่าเป็นคนลาวนะว่าใส่ชูรสเยอะขนาดนั้น <laughs> มาวันนี้จะเป็นมือกล้องให้นะ ตอนนี้เราผักเราก็จะสุกแล้วเนาะไอ้ที่ทุกคนเห็นนั้นมันคือแหนมนะทุกคนแหนมแหนมที่อ่ามีคนมาขายเนาะก็บ่ได้ตั้งใจอันนี้แต่แต่ว่าสงสารเขาแบบเขาท้องด้วยก็เลยแบบซื้อมานะ นี่ตอนนี้มันก็น่าจะสุกแล้วแต่นิกว่ามันยังไม่สุกหรอกเห็นไหมมันยังแบบเขียวๆอยู่เลยนะแต่ว่าแกะแกะดูข้างในนะเห็นไหมมันขาวแล้วทุกคนสุกแล้วสุกเร็วมาก มามาต่อเนาะหลังจากนั้นผักสุกแล้วเราก็จะมาเอาขออนุญาตเว้าลาวผสมไทยนะ เพราะว่ามีคนขอมาอย่างนี้เนาะให้ทำคลิปแบบผสมกันโอเค อันนี้เราก็สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วเราก็จะมาตักแบบตักออกเนาะก่อนก่อนอื่นเลยนี่ใครที่ไม่กินแบบผักต้องเลื่อนเลื่อนแบบว่าเลื่อนผ่านก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่กินผักคราวนี้เราก็จะมาเอาออกกันนะทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นเหมือนแบบทุกคนอันนี้นั่นแหละ ก็จะมาบีบก่อนผักที่เราจะมาแบบสุกวันนี้มันก็ไทยเขาเรียกอะไรนะ ไทยไม่เคยกินหรือเปล่า คนไทยกินไหมสุกผักรู้จักหรือเปล่า รู้จักไหมคะ บางคนอาจจะไม่กินเนาะแต่ว่าคนอีสานนี่น่าจะกินนะ
กันกัน
เนี่ยเราก็จะมาฉีกฉีกฉีกเนาะฉีกให้มันอันนี้แล้วเราก็จะมาใส่ส่วนผสมแบบพวกเกลือกะปิอย่างนี้ถ้าชอบอะไรก็ใส่อันนั้นเนาะปลาแดกปลาร้าแบบหลายอย่างทุกคน ซึ่งแบบภาษาลาวก็บางอย่างมันก็จะคล้ายๆกันเนาะอย่างเช่นอันนี้นะนี่มะเขือมะเขือพวงเนี่ยคนลาวเขาเรียกว่ามะเขือพวงเหมือนกันนะน่าจะแล้วก็แบบผักบุ้งก็เหมือนกันชื่อเหมือนกันนะ ตำลึงนี่ ตำลึงก็เหมือนกันอีก ผักชีฝรั่งที่ลาวเขาเรียกว่าผักชีฝรั่ง คือกันอีกได้ทุกคน ต้นหอมนี่ที่ลาวเขาเรียกว่าผักหอมหรือเปล่า แม่นบ่ น่าจะแม่นนะ นี่ อย่างอื่นก็เขาจะเอิ้นแบบคล้ายๆกันเลยนะทุกคน ชื่อเหมือนกันหมด ครกสาก เอ่อ ช้อนส้อมนี่ไม่เหมือนนะ ที่ลาวเขาเรียกว่าบวงเนาะ แต่ว่าไทยเขาเอิ้นว่าช้อนส้อม ซึ่งตอนที่นิกมากรุงเทพกรุงเทพแรกๆเนี่ย นิกไม่รู้อะไรเลยนะ แบบว่าเจ๊บอกว่าเอา เอากะละมังให้หน่อยแบบ ซึ่งนานมากก็ไม่รู้จักเนาะว่ามันคืออะไรเนี่ย เขาก็บอกว่า ทำไมไม่เอาสักทีเราก็ยืน ยืนงงอยู่นั่นแหละกะละมังคืออะไรวะกะละมัง คนงงนี่งงมากเลยนะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบว่านี่นะ ยืนงงมาก ขนาดเข็มขัดยังไม่รู้เลย พออยู่นานๆไปเนี่ยเริ่มเข้าใจทีละอย่างเนาะ เริ่มจากช้อนส้อมก่อนที่นิกมาครั้งแรกนิกไม่รู้จักช้อนส้อมนะ นิกก็เริ่มรู้จักช้อนส้อมพยายามจำนะ แล้วก็กะละมัง แล้วก็เข็มขัด แล้วอยู่ประมาณ สี่ห้า เดือนก็ค่อยรู้จักแบบเยอะเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ก็แทบจะรู้จักหมดเลยทีนี้ แล้วก็แรกๆอ่ะหนังสือไทยก็ไม่ค่อยจะเป็นนะ อ่านไม่ค่อยได้ด้วยแบบมันงง มันดูแล้วมันงงมากเลย <laughs> พออยู่นานๆก็เหมือนเดิม <laughs> ไม่ใช่ว่านิกอันนี้นะ ก็พอแบบอันไหนที่มันเหมือนภาษาลาวมากๆนี่ก็จะอ่านออกนะ อันไหนที่มันแบบอย่างเช่นมันมีตัวสระแบบสระตัวแปลกๆอันนี้อ่านไม่ออกนะทุกคน <laughs> ตามเนี่ย อันนี้เว้าไปเว้ามาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ลืมรีวิวเลยว่าใส่อิหยังแหน่ เราก็ลืมเลยนะ อันนี้นี่ก็บ่หลายดอกทุกคน ถ้าผู้ใดสิเฮ็ดนำก็มีแค่พริกแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลนะ อันนี้ใส่แค่พริกปลาแดกแล้วก็ชูรสแค่นั้นเอง แล้วก็ผัก แบบเมนูผักก็มีแต่ผัก ผู้ใดเนี่ยเคยกินแบบนี้ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะ หรือว่านี่อาจจะเคยกินคนเดียวหรือเปล่า <laughs> นี่ตอนนี้อันนี้เราก็จะมาเปิดแหนมกันเนาะ แหนมก็สุกแล้ว ได้เวลากินแล้วทุกคน มาเด้อกินข้าวเด้อ กินข้าวกับนิกเด้อ คนดูทั้งหลาย